ก็ยินดีกับพี่เปียกด้วยนะคะที่ได้รางวัลนะคะสำหรับคนที่ออกมาปกป้องศาสนานะคะยินดีกับมหามียินดีกับพี่หนุ่มยินดีกับแพรรี่นะคะทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ต้องดู อ๋อไม่ดูอะค่ะอ๋อไม่ดูใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขา อืม เพราะอ้อพูดอะไรตอนนี้เป็นประเด็นหมดเลย อ่าข่าวเอาไปเล่นเป็นประเด็นหมดเลยค่ะหลายๆช่อง ช่องออนไลน์เนี่ย เอาพูดอะไรนิดหน่อยเอาไปเล่นเป็นประเด็นไปขยายความกันเองใหญ่ เอาไปขยายความกันเรื่องใหญ่เรื่องโตฉะนั้นอ้อไม่พูดดีกว่า ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยากฮอตปานนั้น <laughs> อ้อไม่อยากให้ เอฟ ซี อ้อไปโดนด่าด้วยคนที่ คนที่ คนที่ยังปกป้องอ้อหรือว่าให้กำลังใจอ้อกลับโดนด่าว่าเป็นติ่งโง่อะไรเงี้ย คือต้องไปสนับสนุนพวกเขาเหรอคะถึงจะมองว่าเป็นไม่ใช่คนโง่ อ้อว่ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วคนที่ให้กำลังใจอ้อเขาผิดอะไรเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร ทำไมจะต้องไปตามด่าตามเช็ดเขา อันนี้คือไร้สาระ เออ บอกติ่งอ้อเยอะก็ใช่ค่ะก็ยอมรับว่า เอฟ ซี อ้อเยอะแล้วแล้วทำไมล่ะคะ อ้อก็ไม่ได้เคยมีปัญหากับ เอฟ ซี ตัวเองด้วยนะ เอฟ ซี เยอะแล้วมันผิดตรงไหนอะ ไม่ทำไมถ่านหมด <laughs> อยู่กลางคืนผู้เดียวไม่ได้เลยนี่ไฟดับนี่ มันหมดแล้วอะแบตมันหมดแล้วอะ นั่นมันดับอีกแล้ว อ่ะไม่ใช้ก็ได้ เออไม่ใช่ว่าใครให้กำลังใจเราแล้วไปตามด่าเขาอันนี้ก็ไม่ถูกค่ะ กัดถ่านไปแล้วยังไม่ได้ซื้อถ่านเลย กัดถ่าน ติดตามพี่อ้อมมานานขอบคุณนะคะ วันนี้เงียบจังเด็กๆกินอิ่มกินอิ่มแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ห้องคนละห้องคนละมุมเลย แสงนี้สวยเนาะไม่แสบตาโอเคค่ะ ด่ามาอ้อก็นั่งหัวเราะไงจะให้อ้อทำอะไรร้องไห้เหรอ เห็นแล้วค่ะพี่ชนทิชา เขาบอกว่าเขาจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> เขาเชิญมึงไปด่าอะไร <laughs> เขาเชิญมึงไปด่าค่ะเขาไม่ได้เชิญมึงไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ตลก อ๋อ ใช่ไหม แสงนี้สบายตาโอเคงั้นต่อไปจะไม่ใช้แสงไฟ นะคะ ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนแม่สัญญาว่าพรุ่งนี้จะคุยแล้วกันช่วงนี้อ้อยุ่งยุ่งอยู่ เรื่องอบทองไม่ได้ทำจ้ะเพราะว่าพี่อ้อมองว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไร เออเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทารุณกรรมลูกอ่ะเธอเข้าใจปะ น้องว่าไง น้องอะไรคะ เอฟ ซี ต้นอ้อก็แก่งเหมือนกับต้นอ้อ <laughs> ฉันเป็นต้นอ้อที่ผิวไหวเธอเป็น ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเสาหินค่ะที่มาค้ำดิฉัน <laughs> เธอไม่ใช่ไม้ไผ่นะ พวกเธอเป็นเหมือนตอหม้ออะ ค้ำฉันอยู่ตรงนั้นน่ะ ผู้ใดศาสตร์มากกับกูยันอยู่เท่านั้นละ ขอบคุณมากนะคะ แสงแบบนี้สวยโอเคไม่ต้องใช้แสงไฟเนาะอันนี้มันรู้สึกว่ามันแยงตาเอาปิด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  เอาปิด เอาปิดก่อน น้องยักษ์คิ้วพี่หนุ่มได้รางวัล <laughs> เอ้า เอฟ ซี อ้อไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไผ่ที่มาค้ำยันอ้อนะเป็นตอหม้อค่ะ จริงขอบคุณมากเห็นเห็นทุกอย่างขอบคุณจริงๆไม่ต้องไปเถียงอะไรกับเขาแล้วค่ะเราก็แค่ให้กำลังใจกันดีกว่า เนาะให้กำลังใจกันก็พอแล้วเพราะไปเถียงยังไงก็เท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าถ้าคนเขาอคติหรือตั้งธงไว้แล้วว่าอ้อชั่วอ้อเลวอ่ะ อ้อไม่ไปแสดงไม่ได้ไปพิสูจน์ตัวเองให้คนเหล่านี้เห็นหรอก พี่หนูไดเรกหาพี่อยากให้พี่คนหนึ่งเป็นเด็ก ที่ไม่รู้ภาษีภาษาพี่อ้อรบกวนเด็กอะไรคะ คือปกติพี่อ้อจะช่วยเหลือเคสที่ถูกเด็กถูกทารุณกรรมเนาะ เด็กที่ถูกทารุณกรรมถูกทำร้ายร่างกายอย่างนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้ซักผ้า เออเด็กๆทำไมไม่ซักผ้าวะ รักทั้งสองนี่คือรักใครอะคะ เรื่องเพื่อนแม่อ้อยังไม่ได้ถาม จะไปตามฟังเรื่องผีที่เดอะโกรสเลยค่ะ ท้องน้องคนเล็ก หัวหน้าแดง ระวังด้วยทนวยธรรมรวดจะไปร้องเอาผิดต้นอ้อทั้งระบบที่กองปราบ เลยเดี๋ยวนะเอาผิดทั้งระบบ เอาผิดใครอะคะ สวัสดีค่ะพี่นิกร เอาผิดทั้งระบบ ที่กองปราบเอาผิดใคร เรื่องไอ้หัวล้านอ่ะเขาเงียบไปเลยค่ะ ไดเรกมาสักพักลองเด้งมาอีกทีนะคะเพราะว่าแชทพี่ไม่ค่อยเข้าดูเท่าไหร่ค่ะถ้าใน TikTok ไปฟ้องทั้งระบบนี่คือฟ้องใครอ่ะ งง ทรงผมสวยขอบคุณค่ะ
หมดพอดี
จริงๆคนเดียวเหรอ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เรเจนซี่ก็หมด
ยัง
เอ้าไม่เอาอีกเหรอ
ไม่เอา
สามีอ้อยังอยู่ดีนะคะ ผัวนอนกอดทุกคืนนะ มีคนบอกว่าผัวอ้อทิ้งแล้วตั้งแต่วันแรกก็อยู่ด้วยกันทุกวัน
ทิ้งแล้ว
ไม่ได้ทิ้ง อยู่ด้วยกันทุกวันค่ะแค่ไม่ได้ออกสื่อเฉยๆ ยังอีกยังอะไร <laughs> เขาทนวยแก้เก้อไง บอกว่าจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> โอเค เขาเซิร์ชมึงไปด่าเลยนะคะตักเตือนเลยค่ะ เขินแล่ จากอุดรสวัสดีค่ะ อ๋อ น่าจะเรียกจริงๆแหละแต่ว่าเขากลัวเรารู้ว่าเขาถูกเรียกเขาก็เลยโพสต์ ชิงโพสต์ก่อน อกหักทำไมคะ เข้าไปดูรายเชื่อมจิต นกแสกชวนลูกเทกนั่งสมาธิลูกตอบว่าไม่อ่ะ <laughs> เขาทำไมไม่นัดกับลูกก่อน ตอนที่ลูกตอบว่าไม่อ่ะแม่อยากจะหยิกมากเลยคงหยิกไม่ได้ <laughs> อะไรนะคะ คนที่ว่าคุณอ้อ ต้นอ้อสามีทิ้งเขามีผัวไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เปิดเพลงจีนนั่งสมาธิ ชวนลูกนั่งสมาธิลูกบอกว่าไม่อ่ะ ตอนนั้นแม่ทำหน้ายังไงอ่ะ เพราะจะอยากยิกขาล่ะเนาะ คือจะอยากบืนไปยิก พูดอย่างนี้ทำไมอะนะ <laughs> พี่นิกรสินค้าหนูจะมาใหม่นะ <laughs> ซื้อกระเป๋าให้เมียไหม ขายบทสวดจีน ช่วงนี้แม่ลองพื้นแต่ผิดเบอร์ไปหน่อย แม่ยิ้มแย่ๆใช่ไหมยิ้มอย่างนี้ใช่ไหม ยิ้มแบบ ยิ้มไม่เป็นว่ะทำไม่ได้เพราะว่าฟันหน้าเราเยอะ คราวนี้อย่าไว้ใจใครเพราะเราใจดีไปนะคะ รับทราบค่ะ ยิ้มแห้งๆใช่ไหม <laughs> แต่บูลลี่เขา ลูกคงเบื่อ สแย่ยิ้มเหรอ หาวดอนเพราะว่า <laughs> ยิ้มสยอง ยิ้มแล้วมองหน้า แล้วตรงนี้มีเขี้ยวนิดนึงอ่ะ อย่าทำเป็นตะย่าน อ๋อไม่เล่าแล้วเรื่องผีไม่เล่าแล้วค่ะ ใครอยากฟังไปฟังในเดอะโกรสเลย แต่ว่าเรื่องโรงงานทูบเดี๋ยวจะ เดี๋ยววันไหนอ้อว่างอ้อจะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ไทยย้อสำเนียงม้วนจ้ะไทยสกลสำเนียงม้วนเด้อ ลูกเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง
เพิ่มแอร์
เพิ่มแอร์เขาหนาวอ่ะ
ก็นั่นแหละมันหนาว
อ๋อก็ปิดเลยได้ไหมอ่ะ
ปิดเลย
เขาเย็น โอ้เปิดตั้งยี่สิบสี่ ทำไมต้องมีเสียงสอง ไปฟังได้ค่ะ โอ้ยพี่นิกรอย่ามาทำคือ ดีใจกับทุกคนนะคะที่ได้รางวัลนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง อ้อก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะไม่มีปัญหา ขอบคุณนะคะจากภูเก็ตเนาะ ฟังน้องเชื่อมจิตพูดแล้วปวดหัวน้องพูด แบบท่องจำอันนี้เรารู้มานานแล้วค่ะว่ามันเป็นแบบท่องจำ นะคะ เออ ไลฟ์ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เข้าใจทุกอย่างเขาเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ เอ่อ เข้าใจทุกๆที่แหละนะคะ ใช่ค่ะไปสภาทนายความ จอนนี่มาบอกจอนนี่แฟมิลี่มาติ พี่เอ๋เล่าเรื่องผีเหรอเขาเคยเจอกันเหรอ ทางนั้นเคยเจอติ ขอโทษหาวนอน อืม แล้วมิ่งอยู่อยู่ค่ะ จอนนี่ทำไมเธอไม่แฝงตัวเข้าไปสมัครล่ะ ที่เขาจะ onsite กันน่ะ ไม่อันนี้ธนาอันเนี้ยอันนี้นะคะน่าจะเป็นผลจากที่เราไปออกข่าวจากวันนั้นที่อ้อสัมภาษณ์แน่ๆแล้วก็อี้แล้วก็หลายๆคนที่พูดถึงสภาทนายความนะคะว่า เอ่อประเด็นที่เราทำอยู่ตอนนี้เชื่อมจิตเนี่ยมันเป็นประเด็นสังคมมากๆนะคะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือน ตอนนี้ทุกหน่วยงานออกมา action หมดแล้ว